The rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีกันด้วยนะครับ ทั้งผู้ชมวันนี้ผมจะมา แจก5 add-on เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดหมดเลยนะครับ โดย5 add-on นี้ก็จะมี mod ใครที่ชอบอะไรก็สามารถดาวน์โหลดได้นะ โดย mod ที่ผมจะมาก็คือ mod นี้ mod อะไรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่รู้ว่าเป็น mod ไอ้นี่เราสามารถเดินไปเก็บได้แต่ว่าในโหมด Survival นะ เอาข้างหนักเลย ก็จะมีตัวนี้บอกเลยว่าตัวมันเยอะมาก นี่ผมจะรีวิว ไปหมดเลยเพราะไข่มันมีน้อยนะ อันนี้ก็อันนี้ นี่ก็อันนี้ก็ตรงนี้นี่ก็ อันนี้ใครชอบมากก็ คอมเมนต์มาบอกที อันนี้ อะไรอีกวะเนี่ย มันเล่นอะไรกู แม่งนึกว่ากูตัวจิ๋วว่าตัว อะไร ตัวนี้ไม่เกี่ยวทำไมมันทำนี้วะ ว่าใครที่เจอตัวนี้ก็สามารถใช้แพทย์ตีมันได้นะครับมันจะ drop เพชรออกมาหนึ่งก้อนใช่ ผมไม่ได้ล้อเล่น ตัวถัดไปจะเป็นอย่างนี้ว่าเราเอาค่ายเจ้าตัวนี้ก็ ตอนกลางคืนมันก็จะมามันจะเรืองแสง นะ เราฆ่าได้เราก็จะมันก็จะดับเดี๋ยว มันก็จะดับเป็น นี่ไม่เกี่ยว มันก็จะดับเป็นไหนวะของมันอะ ไม่ใช่ฮะ อันที่จริงมันจะดับเป็นเยลลี่อะไรสักอย่างเราสามารถกินได้นะครับ พอเรากินเราก็จะติดสถานะ night vision ก็บอกเลยว่าดีโคตรๆนะเดี๋ยวขอ ทับคิวแป๊บ นะ ทับ KILL เว้น N แล้วก็รอสักพักว่ามันค้าง เราพิมพ์ NE เพราะว่ามันจะได้ตายหมด ตายสร้าง มันจะตัดไปตอนมันตายเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ mod แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเรามาดู mod ที่2กันเลยนะครับส่วน mod ที่2จะเป็น mod เพิ่มเหล็ก นะว่าเป็น mod เพิ่มเหล็ก ใช่ครับ นี่เหล็กก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เยอะโคตรๆมีเหล็กบอกเลยว่ามีเหล็กเป็นล้านบล็อกเลยทั้งสำหรับทั้งผู้ชมนะครับ ผม add-on นี้ก็เป็น add-on ของ 1.17 นะแต่ที่ผมเล่นนะ มันเป็นของ 1.18 ก็เลยเหล็กมันเกิดเยอะไอ้นี่ไม่เกี่ยวนี่เป็น mod อื่น ส่วน mod ถัดไปก็จะเกี่ยวกับ mod อาหารนั่นเอง ส่วนอาหารก็จะอยู่ตรงนี้ที่ขนมปังมันก็จะมีอาหารเยอะมาก ส่วนอาหารพวกนี้ก็สามารถกินได้นะครับ นี่มี netherite apple ด้วย นี่ netherite ก็กินได้ปกติแต่จะติดสถานะพวกนี้ด้วย ส่วน mod ถัดไปก็ mod อะไร ส่วน mod ถัดไปก็จะเกี่ยวพวกพืชผักผลไม้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เราก็สามารถเอามันไปปลูกได้ แล้วก็สามารถใช้ bone meal ในการเร่งโตไปได้ ผมลืมบอกไปเลยว่า mod อาหารนี่จะมีต้นไม้ใหม่ นี่1 2 จะมีต้นไม้ใหม่7ต้น ส่วนไอ้เจ้า mod พืชผักนี้ผมจะรีวิวไปโอเคนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูผักแรกจะเป็นอะไรเอ่ยอะไรวะ มันคืออะไร เราทุบอันนี้ออกค้าง เดี๋ยว มันก็ใส่อันนี้ นี่อันนี้อันแรกมันคืออะไรก็ไม่รู้ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ไม่เกี่ยวนี่ นี่จะเป็น อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่ผมเอาซ้ำเหรอ ทางอีกแล้ว นี่แล้วก็จะมีทั้งที่ปลูก มันพวกผักพวกนี้จะปลูกได้ทุกชนิดเลย อ้าวไอ้นี่ไม่เกี่ยว มันก็อันนี้จะเป็นของมัดอาหารจะเป็นเบอร์รี่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไหว ส่วนมัดอาหาร <coughs> ส่วนมัดสุดท้ายก็จะ
ต้นไม้ที่ล่ะ
ไม่เกี่ยว ส่วนมัด ที่5ก็จะเป็นมัดอัปเกรดโต๊ะ craft กันนั่นเอง ส่วนวิธี craft มันจะไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ เราต้อง craft เองโดยการเอาโต๊ะ craft ธรรมดา ก็เอา ไม่รู้ผมทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่โต๊ะ craft พวกนี้ แล้วผมไม่แน่ใจว่าจะมีโต๊ะ craft อันไหนบ้าง ก่อนอื่นระวังโต๊ะ craft ไปเลยแล้วก็กดใช้งาน ไม่รู้ว่าจะมีโต๊ะ craft เหล็กหรือเปล่าโต๊ะ craft เหล็กไม่มี โต๊ะ craft ทองก็ไม่น่ามีมั้งโอเคมันไม่มี ส่วนโต๊ะ craft เพชรผมเคยเล่นแล้วแต่มันมีไง ส่วนโต๊ะ craft เพชรวิธีใช้งานเดี๋ยว ผม ค่อยบอกทีหลัง นะเราไปลองโต๊ะ craft ทีไรโอเคมันไม่มีมันจะมีเฉพาะโต๊ะ craft เพชรเอง ไอตัวนี้มันใช่วะ วิธีใช้โต๊ะครับเพชรก็ง่ายๆนะครับผมจะเอาพวกอุปกรณ์เหล็กก่อน เอาอุปกรณ์เหล็กให้ครบเซตไปเลย ไอ้พวกนี้นี่ น่ารำคาญ ใช่
แต่หัวอัศวินมันหายไปไหนอะ
นี่ ไม่เกี่ยว หัวอัศวิน ไม่รู้ ดาบอัศวินทำไม เราไปดูวิธีใช้กันเลย ให้เราเอาพวกของเหล็กเนี่ยใส่ลงไปทำได้เฉพาะของเหล็กเท่านั้น ของหินทำไม่ได้ทำได้เฉพาะของเหล็กอันนี้เราก็จะได้ แล้วก็สามารถเอาไป enchant ได้ตามปกตินะครับ นะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับตอนที่ผมเล่นมันจะค้างๆเพราะว่าผมใส่ mod ตั้ง5 add-on 5 mod เชียว ส่วนใครที่อยากโหลด mod อันไหนไปเล่นก็ไปโหลดได้เดี๋ยวผมจะ รีวิวเรื่องของต้นไม้ก่อนเลยนะครับ
แกแจก5 add-on อย่างนั้นเหรอ
จะ วันนี้เพื่อนผมก็คุยกันอยู่ กับผมก็เลยมีเสียงอะไรนิดหน่อยนะครับ นี่จะเป็นต้นไม้ของมดอาหารนี่ต้นแรก ค้างเลยแหละ วางต้นแรกแล้วก็ค้างเลยช่าง มัน งั้นก็ตัดไปตอนมันโตทุกชนิดเลยนะครับ เอาพอดีเลยนี่จะเป็นต้น อะไรสักอย่าง เราสามารถเอาได้แบบนี้เลย ต้นไม้ต้นที่สองก็จะเป็นต้นอย่างนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้แล้วก็สามารถเอาได้เหมือนกัน ส่วนต้นไม้ต้นที่สามก็ เอาได้ตามปกติ
กล้วยอะ
ไม่รู้ อะไรวะ นี่คือต้นใด
มีแต่ต้นแปลกๆ
เลมอนอ๋อมะนาว แล้วก็ต้นที่สี่นะครับ ต้นสับปะรดหรือเปล่าวะใช่เปล่าวะ น่าจะใช่นะหรือว่าต้นกล้วยวะ อ๋อต้นมะพร้าว นี่คือต้นมะพร้าวนะดูแปลกจังเลย ส่วนต้นที่ห้าก็จะเป็นต้นไม้ต้นนี้เหมือนต้นส้มเลย
ส้ม
น่า น่าจะใช้ โอเคมันคือส้ม ส่วนต้นที่หกนี่ ใช่ป่าวะโอเคใช่เลย ต้นที่หกก็จะเป็นต้นนี้ มันคือต้นอะไรสักอย่างนี่แหละมันอ๋อกล้วย คือกล้วยนะครับ ส่วนต้นไม้ต้นที่เจ็ดคือต้นอะไร
กล้วย
เอาต้นเดิมต้นที่7อันนี้ มันคือต้นแอปเปิลมั้ง ส่วนต้นแอปเปิลก็จะมี ลำต้นของมัน จะเป็น
เพื่อ Minecraft เดิมยังมี
ทั้งว่าทั้งผู้ชมต้องการพวกผลไม้นี่ก็ สามารถรอให้มันโตเอง ได้แล้วมันก็ต้นไม้พวกนี้ก็สามารถหาได้ตามป่า แบบนี้เลยตามสวรรณา ส่วนต้นมะพร้าวสามารถหาได้ที่ริมทะเลเท่านั้นนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Summer.